สวัสดีครับ วันนี้วัน สวัสดีครับ FC ยาวเป็นตะเพลิน₺AWFICIAL ครับ
เอ้ยเอ้ยไอ้เอาอยู่บ่
ยัง
พอ
ไป
เดี๋ยวนั้นไปเบิ่งยางเอาลงไปไอ้ของแท้บ่นี่
นี่นะครับ เอางามเลย
นี่เด้มันเป็นปลอมไหมเราไปถ่ายหนัง
เกินนั่นละ
ก็เป็นปลอมเลย
อ๋อเลย เออเอานี่แหละนี่เออพอดีเลยนี่
ใหญ่ๆ
เขียว
ใหญ่ๆเอาเส้นใหญ่ๆไหม
เส้นใหญ่ๆ
มีบ่เสียงใหญ่ๆ
นี่เด้ เอ๊ย อันนี้ อันนี้กันเบิ่งก่อน
เส อันนี้คืองามแท้นี่
เปิบใหญ่ๆ
โอ้โฮ
เป็นเอาเสียไหม
เอาเสีย
เบิ่งครับมัน เบิ่งของ
นี่เสียใหญ่ๆใส่
พ่อกานต์ชัยพามาเที่ยวครับ อา ประตูน้ำ
จะได้ไหนโอ้ยเอาได้ไอ้
ฮะ
เอาเหรียญนี่พอปะ
โอ้ แหวนก็งามอยู่เดะ
เจ้าบ้านนี่อันนี้ก็งามว่ะดูพี่
ไป
เป็นเขียวๆ
อืม
เดี๋ยวยาวไปก่อนไอ้เบนเนี่ย
อืม
ไอ้เบนเอาได้ไอ้
เงาะ ๆ นี่บ่เงาะ
นี่นี่บ่
เงาะ ครับผมย่างก็ชมของครับ สินค้ามากมายหลากหลายเลย น้ำ โอ้
มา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 
ไป ๆ
ได้ปะ
เอาละ
แพ้กด
อิหยัง 300 เสียดายเงิน
เออ พอเขาทายฉากเดียวนึงไหม
เออ
แม่ถ้าเฉยอยู่
เส้นละ100คืออยู่
เออคันร้อยเดียวสิเอาอยู่ก่อน
อา หาเสื้อลายใส่บ่วะ
มาแม่ได้ไหม
ไส เดี๋ยว งามอยู่เดะ
โอ้
เสียลายแบบไหน
อายแค่เขา
ไปเบิ่งดูยังไปเบิ่งดู
ไม่ของเรา
มักใส่เสียลายตินี่
ยืดเสื้อธรรมดายืดก็ได้เสื้อ อืม
ขอบคุณเด้อ
เออ ไปติดเลือดติดใจ
เรื่องอุตส่าห์
นี่วะตัวน้อยๆนี่
อย่าสว่างว่าคุณเออ
เอองามอยู่เนาะ
โอ้มันคือใส่เสียนอนจ้ะ
เอาเสียบูไหม
เสียกูเสียนอน
เสียผู้ต้องใส่แบบสูตรไอ้
พี่
เออสูตรแล้วก็ใส่ท่วง
ยังได้เสียบ่มีเสียกักบ่เนาะ
มันเคยเสียกักเด้
เออเสียกัก
เสียกักบ่กักไหนกัก
โสด
กักกักบ่ไม่ใช่บ่
นี่นี่นี่ก็งามอยู่เนาะ
ไอ้คุณเบิ่งเรื่องมาแบบนั้น
เอากักกัก เอาแบบไหน
เออ
ของแท้บ่
แม่น
ของแท้
ของแท้
เด่นๆด้วยล่ะ
เอาของแท้บ่
สีเด็ดสีเขียวอะ สีเขียวงาม
สีเขียว
เอาสีไหน
สีเขียว
อีกแก้วได้
เออ XL ลองเบิ่งดู
ได้ได้อยู่ใส่ได้อยู่
ลองใส่มึงเดี๋ยวว่า
เอามาเทียบ เอามาเทียบ
ใส่ได้อยู่
เอาเอามาเทียบกันสิอะอุ้ยได้ไอ
ได้อยู่ดีนั่นล่ะ
เออแก้ว
จักบาทครับเอื้อย
เจ้าบาทนี่ครับ
เดี๋ยวหาหาถุงได้บ่
มันจะได้ตัวประมาณเอ่อเอาใหญ่กว่านี้หน่อยหนึง
ตส่ำนี้ล่ะ
ส่วนนี้ละ
เอาจักสองอีกเอล
ส่ำนี้ล่ะเนาะ
อันนี้มัน
ได้อยู่
เลยอะ
ใส่ได้อยู่เดะ
อีกเอล เอาเรียบร้อยเลย
พอดี
ตัวนี้มันยืดปะ
มันคา เออ มันคากระเป๋าซื่อซื่อ
เอาเอาเอาแบบนี้ครับ
เอาตัวนี้ล่ะ
เอาเอาตัวนี้เลยปะ
ตัวนี้ละ
เอาตัวนี้ล่ะเอื้อยครับ
เอาตัวนี้แหละเอา
จักบาทครับ
ได้ใส่ได้อยู่บ่
ได้อยู่เอื้อย
จะลองใส่เบิ่งวะ
ลองบ่
ว่ามันตัวน้อยเดะ
มันคากระเป๋า
ตัวน้อยเดะ
มันยืดปะ
เอาไม่ถือให้เอา
เอาถือกล่องกันเนาะลองใส่เบิ่งวะ
ลอง
อันนั้นสูงลองสวมเบิ่งก็ได้
เออ
เอา
ขึ้นน่ะ
เออ
โอ้ย
อุ้ย
หัวใส่ได้บ่หัว
หัวใส่บ่ได้หัวใหญ่โพด
หัวใหญ่
หัวใหญ่ก็โตอีก
บ่ได้
หัวใหญ่หัวบ่หลวม
เอาตัวไหน
เอาคอเอาค้อน หัวใหญ่ๆจักหน่อย
คอวีมีบ่มีเสื้อพวกคอวีบ่
เนี่ย
บ่มีแล้วจ้ะพวกนี้น่ะบ่ได้เอามาว่าแบบนี้
อ๋อ
อืมมีไซส์ใหญ่กว่านี้บ่ครับ
บ่จ้ะบ่มีแล้วมี
โอ้ขาดเลยว่ะยาว
ข้อยบอกแล้วไปเปลี่ยนหัวใหม่เดี๋ยวนี้
หรือจะเอาแบบแขนกุดแบบนั้นนักกีฬานู่นน่ะ
เออ มาพี่มาพี่พี่ไอ้มาพี่เดี๋ยวนะ
เอ้า
โอเคเจ้าของเวิร์ด
ที่
XL
เอาที่ไหน
แขนกุดบ่ อยากได้แขนกุดเด้
ตัวตัวใหญ่โพดเนาะ
ตัวใหญ่โพดบ่ไปย่างเบิ่งเรื่อยๆทางนั้นน่ะ
ตัวใหญ่อยู่
พยายามไปเบิ่งเลยออกกันใส่เลยวะออกรถตัว
นี่ครับพี่น้องพาอ้ายยาวมาชอปปิงครับ มาหาซื้อเสื้อผ้า
เอาทุนการศึกษาไปไหนเออ
ซื้อ ซื้อเสื้อผ้าใหม่ครับ เพิ่นมักเพิ่นว่าอยากได้แขนกุดว่าซั้นแม่นบ่อ้ายยาว
เบิ่งหลายๆนี่เดี๋ยวยินหลายๆยินใต้บ่
โอ้อยู่พี้แฮ่งหลายว่ากางเกงยีนส์แหม
ยินหลาย
แต่มันสิมีไซส์ให้ยาวบ่อ๋อนี่เด้นี่เด้สั้นสั้นกางเกงผู้หญิงบ่นี่สั้นสั้น
เออ เออข้อยอยากได้พอดีเลยว่ะ
L มันสิได้มันบ่ได้ดอก
เอ้า
ทางของผู้ผู้ชาย
มีของผู้ชายบ่ครับ
ผู้ชายนี่บ่ครับ
ใช่ค่ะ
รุ่นรุ่นผมมีบ่ครับ
เป็นยืดยืดมีบ่ยืดยืด
รุ่นผมมีบ่ครับ
รุ่นรุ่นใดคะ
รุ่นนี้ล่ะ
รุ่นผู้ขายเหียนๆไหมครับ
<laughs>
อ๋อรุ่นนี้ของใครอายเอา
ผู้ชายล่ะเนาะ
ใช่ค่ะไม่แต่ว่าอายต้องตัดขา
ไปเบิ่งดูให้ยาว
ตัดขาเองมันบ่ครับว่าตัดขา
นึกว่าตัดขาคนแหม
ไม่อยากไม่อยาก
แฮ่งเหี้ยนอยู่ยังสิตัดขาว่าติ
นี่ไงนี่ไงเออพอดีเลยไอ้
แบบพ้อกันใช้นี่พ้อกันชัยมาเอาร้านนี้ล่ะมื้อนั้น
โอเค
เอว แต่ว่าเอว เอวเท่าใดให้ยาว
แปดครับ
เท่าใดเกาะ
เออยี่แปด
แปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่ครับ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ยี่แปดมีอยู่แต่ว่า
ตัดขาบ่
แมนตัดขาเอาค่ะ
โอ้โฮ
เดี๋ยวเราขอไปตัดให้
ขายังสั้นอยู่ยังสิตัดอยู่
ขาสั้นหรือขายาว
ขา ขา ขาสั้นเลาก็เป็นยาวคือเก่า
เกี่ยวจังไหนเกี่ยวจังไหน
มันยืดบ่ อั่น เอวแหม
ซุมเรียนมีผายืดกับบ่ยืดพี่ แต่ว่าถ้าสิเอาขาสั้นเรียนถ้าตัดขามันสิบ่ยาวมันสิบ่งามเดะ
ขาเพิ่น กางเกงขาสั้นเพิ่นก็เป็นขายาวคือเก่า
เฮ้ย
นั่นแหละสามส่วนสามส่วน
อ้ายยาวบ่มักแบบนี้บ่ แบบสีสีแบบนี้ไหม
มักอยู่อยากได้อยู่แต่อยากได้อยู่แต่นี่รุ่นหน่อยกว่า
ฮะ
สามส่วนแบบไหน
มันสิบ่ได้อยู่บ่
สามสามสามส่วน
ได้ปะ
ของเลาขาสั้นขายาวเลาก็เป็นขายาวเบิด
นี่ค่ะอยู่พี่
นอกจากจะเป็นกางเกงในที่บ่เป็นขายาวเอา
เอาอ้ายยาว
แม่นตัวเนาะ
ยี่แปดได้
ส่วนยี่แปด
เขาเอาสามส่วนของเขาเนาะใส่เค้กใส่นี่
เอาฝากพี่น้องนะ
ใส่สวยดิ
โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไปเพียงเท่านี้ครับ
หมดเวลาบ่
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้ยาวหาซื้อเสื้อผ้ากางเกงก่อนครับผม เดี๋ยวรอลุ้นว่าสิหล่อปานใดเนาะ
หวัดดีไหมดู ครับ
โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ